ร้านค้าเขาคงไม่อยู่ครับดึกๆดื่นๆเนาะ รอคำตอบพรุ่งนี้ว่าจะให้ตัวใหม่หรือว่าอะไรยังไง สะเก็ดกระเด็นเลยอยู่ใกล้กันเกิน จากสิบสอง เร่งไปถึงระดับยี่สิบห้านะครับจุดที่เชื่อมก็เป็นรอยอยู่นะครับนี่ฮะดูสิ โอ้ ติดไวไฟแรง ลองดึงดูสิ ระดับความแรงยี่สิบห้านะ power เอออย่างนี้อยู่เฮ้อุ้ย ขาดออกมาเลย สปาริงหรือเครื่องเชื่อมจุดนั่นเองนะครับนะไม่แพงครับรุ่นนี้ เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับดึงดูสิ ไม้อยู่ ออกอีกเหมือนเดิม มันมีสัญลักษณ์บอกว่าไฟเข้าหรือไม่เข้าสี่สิบนะนาทีผ่านไปไว้เหมือนก็หกอีกแล้วครับท่านนะครับมาดูกันอ่าครับ เริ่มติดเริ่มเข้าแล้วครับ
นี่แหละชีวิตสิงหนาทกับไฟฟ้าเบื้องต้นคุณก็ไปเช็คเองได้ที่บ้าน
โอ้ยเนาะอย่าเอาไปทิ้งซ่อมเองก็ได้อยู่บ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียอย่าเอาไปทิ้ง ให้เอามาซ่อมอยู่บ้านตัวเองก็ได้ซ่อมได้ก็ซ่อมได้ซ่อมได้ซ่อมได้ก็ซ่อมได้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 ทุกอย่างซ่อมโลด
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับและท่านที่เข้ามารับดูรับชมในช่องนี้แหละชีวิตสิงหนาทนะครับนะ ก็มาชมกันต่อนะครับสำหรับการรีวิว เครื่องเชื่อมจุดนะครับนะ หรือเครื่อง อะไร spot welding นะครับ welding ออกเสียงมาถูกเหมือนเดิมนั่นแหละครับนะฮะ มาดูกันต่อครับว่าจะเป็นยังไงครับนะครับ
ไหนลองดูก่อนนะ นี่ครับนี่คือ แผ่นนิกเกิลนะ ที่เขาแถมมา ให้ทดลอง นะครับ ยาว ประมาณหนึ่งเมตรท่านจะได้อ่ะไว้นี่ก่อน นี่ก็ แบตลิเธียมนะ เป็นแปดหกห้าศูนย์ ครับเป็นของเก่าครับเอามาทดลองวันนี้นะครับ แกะมาจากไอ แบตสว่านไร้สาย นะมีสองก้อน นะเราจะมาลองดู นะครับ มันจะเป็นอย่างไร ตัวนี้ ระดับ power ระดับแรงอยู่ที่สิบสองนะ นะลองดู ต้องหัดใช้ไปก่อนนะครับ เอาละ ไม่ต้องไปตัดมันแล้วใส่แบบนี้เลยนะ จะมันจะอยู่ไม่มีอะไรจับ ไม่มีอะไรครอบเลย จิ้มไว้ข้างหนึ่งเอาเอา เนี่ย ดูซิจะมีปฏิกิริยายังไงนะ ทำงานอัตโนมัติเวลาเราจี้ลงไปประมาณนั้นหรือเปล่า อ่าตึกแล้วครับแสงแวบเบย นี่ระดับสิบสอง ไหนลองดูซิ ลองดึงออกซิ อ๋อ ไม่อยู่ฮะ หรือว่าติดตัวเดิมมันถึงไม่อยู่ เอาไหมเอาไหม ต้องแกะตัวนี้เอาก่อนนะครับนะ ต้องแกะตัวนี้เอาก่อน นี่ครับใช้ครีมดึงออกนะฮะ ตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับ ข้างนอกฝนตกอยู่ มีเสียงรบกวน ป๊อปแปะป๊อปแปะซูซ่าซูซ่าสักหน่อยนะ มีเสียงรบกวนอาจจะฟังไม่ถนัด นี่ ออกนะครับ ก็ไม่แน่นสักเท่าไหร่นะก็ติดมา แต่ก็ทำให้นี่ปูด ไอ้ทำให้ไอ้ไอ้ที่นี่ติดออกมาด้วย เอาละ ลองกันอีกทีสิ ว่าจำไม่ มันถึงไม้อยู่ ระดับความแรงสิบสองเนี่ย หนึ่งเอาสองครั้ง อ่าย้ำอีกที อืม ข้างนี้อีกที อืม ดึงดูสิ ไม้อยู่ ออกง่ายได้เหลือเกิน เอาปรับไม้ปรับไม้ ปรับไม้คือรีเซ็ต ปรับกดปุ่มนี้นะเปิดปิดหรือรีเซ็ตเครื่อง เปลี่ยนโหมดก็ตรงนี้เหมือนกัน แปด สามห้า วันนี้เราแปด ไม่กดไม่ไปเลยฮะ อ๋อตรงนี้ครับ สี่สิบซะเลย จากสามห้าเป็นสี่สิบ มาอีกทีสิ มันเป็นเยี่ยงไร อืม อ่า เออ สองตืด ลองดึงดูสิ ออกอีกเหมือนเดิม ต้องปรับเพิ่มความแรงนะครับนะนะฮะ กดตรงนี้เลย จากสิบสอง เร่งไปเลยเอายี่สิบห้า นะครับ จากสิบสอง เร่งไปถึงระดับยี่สิบห้านะครับจุดที่เชื่อมก็เป็นรอยอยู่นะครับนี่ฮะ แต่ลงไม่ลึกนะครับ อ้าว ลองดูซิ หรือว่าเป็นเพราะของเก่า ไม่น่าจะมีปัญหาหน้าของเก่าเนาะ นะ ของเก่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อ่า อ้าว สายทำไมมาฝั่งนี้ล่ะ ลองดูซิ ปึ๊บโอ้ ติดไวไฟแรง ตุ่มใหญ่นะเป็นรอยใหญ่ อืม นี่ก็ต้องแบบนี้หรือเปล่าถึงจะอยู่ นี่ ลองดึงดูซิ ระดับความแรงยี่สิบห้านะ power เอออย่างนี้อยู่เอ๊ะอุ้ย ขาดออกมาเลย อุ้ยร้อน นะฮะ ขาดหลุด ก็โอเคอยู่นะ ถ้าได้อย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวลองอีกทีสิ ระวังหัวเชื่อมไม่ได้แหลมสักเท่าไหร่ ปึ๊บนี่ ควันขโมงเลย อืม สามจุด ออกเปลี่ยนที่ อืม อ่าเก็บเป็นเลยนะครับรอย รอยใหญ่สักหน่อยหนึ่ง นะครับ เหมือนกับจะทำมารอยเล็กนิดเดียวแต่ติดแน่นนะ เออต้องปรับเปลี่ยนใช้นะครับต้องหัดใช้ คล่อง ว่าตรงไหนไม่ดีตรงไหนไม่ดีตรงไหนแน่นตรงไหนไม่แน่นนะ ออกเหมือนเดิมนะครับ ไม้อยู่ หาแบตใหม่มาลองซะแล้วแบบนี้นะ เอาละครับ ผมก็ได้ทำการฝนหัวเชื่อมนะครับนี่ฮะ ตัวเชื่อมที่เป็นทองเหลืองเป็นทองเหลืองนะ อ่าทองเหลืองนั่นแหละไม่ใช่ทองแดงแน่นอน ให้แหลมขึ้นนะนะฮะ จากที่ทู่ๆมาได้ไปถูกับหินให้แหลมขึ้นนะครับเพื่อจะมาทดลองอีกทีนะครับนะ นะเอาตัวใหม่เลยดึงตัวนี้ออก นะ จะเป็นเพราะว่าเป็นถ่านเก่าก็ไม่น่าจะใช่นะครับนะ จากศึกษาดูรีวิวจากช่องอื่นๆที่เขามารีวิวนะ ไอ้รุ่นนี้นะยี่ห้อนี้ ว่าดีนะติดแน่นนะผมถึงสั่งมานะครับใช้ได้เขาถึงว่า ก็เลยสั่งมาราคาก็ปานกลางนะครับเนาะ คือเจ็ดร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง นะ แต่พอมาใช้ตัวเองแล้วโอ้ ไม่ได้เรื่อง นะบอกตอนนี้เลยว่าไม่ได้เรื่อง ปรับระดับ อยู่ที่สิบเก้านะ เอาเพิ่มขึ้นอีกก็ได้ เป็นยี่สิบ เอายี่สิบห้าซะเลยแรงๆไปเลย ดูซิมันจะอยู่ดิอยู่ไหม นะครับ บางช่องก็คงจะมีส่วนได้ส่วนเสียกับทางร้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะ หรือว่าเขาอาจจะได้ของดีมานะ ได้มาของดีแบบมีไฟมาในตัวไม่ต้องมาชาร์จไม่ต้องเสียอารมณ์เหมือนผมนะ ได้มาเปิดปุ๊บก็ติดปั๊บ มีแบตมาเต็มร้อย อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะ ผมได้มาโอ้โหไฟไม่มีสักหยดเปิดก็ไม่ติดต้องมาทำการชาร์จใหม่ก็จะ ไฟจะเข้า นะฮะ ได้ของไม่ดีหรือเปล่า อลองอีกที จึ๊บอืมแดงโลเลย อืม อ่าปล่อยให้เย็นสักครู่ นี่ครับ ลองดึงดูสิ เออแน่นขึ้นฮะ นะครับ แน่นพอใช้ได้อยู่นะระดับยี่สิบห้า แต่ไม่ทะลุนะครับเห็นไหม ต้องย้ำได้หลายทีหรือเปล่านะครับ ต้องรอดูทางร้านครับว่าจะติดต่อมายังไงพรุ่งนี้นะ นี่ค่ำก็ค่ำกลางคืนละคงไม่มี แอดมินท่านไหนอยู่ มั้ง ทางร้านสะดอกซาซานี่ก็ ร้านค้าเขาคงไม่อยู่ครับดึกๆดื่นๆเนาะ รอคำตอบพรุ่งนี้ว่าจะให้ตัวใหม่หรือว่าอะไรยังไง สะเก็ดกระเด็นเลยอยู่ใกล้กันเกิน ระดับยี่สิบห้านะคะเนี่ย อืม มีกลิ่นเหม็นไหม้เลย อืม ระเบิดตุ๊บตับขึ้นนี้ละซวยอีกละกู เอาละครับ คลิปนี้ก็คงจบลงแค่นี้นะครับนะนะฮะ มารีวิว เครื่อง spot welding นะครับนะ ก็ได้แค่นี้ รอดู ว่าจะสั่งแบตมาใหม่นะครับ หรือไม่คลิปหน้านะครับ จะมาทำการ ลองใหม่อีกทีหาแบต ที่ใหม่ๆก็นี้มาลองแล้วก็จะทำการชาร์จนะครับ ทำการชาร์จช่อง ยู เอส บี ดีดู ทำการชาร์จโทรศัพท์ว่ามันจะชาร์จได้ไหมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านที่ดูดูเก่าหรือดูใหม่ถ้ายังไม่กดติดตามกรุณากดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับนะฮะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นความรู้ที่จะทานแก่คนทั่วๆไปที่สนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้รอติดตามกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม